กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้จัดโครงการเพิ่มประสิทธิภาพนายอำเภอ ปลัดจังหวัดในฐานะผู้กำกับและติดตามปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้าน ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการสัมมนาเตรียมความพร้อมการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น ณ อิมแพค เมืองทองธานี โดยผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วยผู้บริหารส่วนกลางของกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานคร กรมการปกครอง ผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด นายอำเภอ และผู้อำนวยการเขต รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ผมอยากจะให้นายอำเภอทุกท่านได้ได้รู้ว่าคือเราเป็นหน่วยงานที่ผู้บัญชาเนี่ยให้ความไว้วางใจอย่างสูงสุดเพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยเพราะเราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายทั้งหมดเนี่ยมันหลีกเลี่ยงเราไม่ได้
ในฐานะที่รับผิดชอบงานบุคคล มันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมพูดเสมอว่าผมขอให้ท่านทำงานเต็มที่นะครับ
การขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village ตอนนี้ทุกจังหวัดรายงานตำบล Best Practice มาแล้วนะครับ ครบทุกจังหวัดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน
ต่อไปภารกิจจะเป็นของ กรมการปกครอง เป็นส่วนใหญ่ ส่วนสำคัญด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องนโยบายแผนชาติเป็นพื้นที่เข้มแข็งประชาชนผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน
เราสั่งให้งานทะเบียนที่จำเป็น ให้มีคนอยู่เวรพูดง่ายๆว่าถ้าไม่อยู่ก็ติดเบอร์ไว้ให้วิ่งมาเราก็เลยสั่งว่างานทะเบียนอันไหนที่ กฎหมายบังคับให้ต้องแจ้งให้มีคนอยู่เวรพร้อมปฏิบัติการในกรณีกฎหมายบังคับ
ในการสัมมนาเตรียมความพร้อมการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากรในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และมีบทบาทสำคัญในการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทางกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสำนักงานกกตนะครับเราก็ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอนะครับซึ่งจะต้องมีส่วนสำคัญในการกำกับดูแลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันนะครับส่วนผมในฐานะที่เป็นมทหนึ่งนั้นเนี่ยขอให้ยืนยันว่าในส่วนของการเลือกสวเนี่ยในความเป็นคนการเมืองเนี่ยผมต้องเป็นกลางอย่างแน่นอนเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้มีเรื่องของพรรคการเมืองใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง
และในการจัดสัมมนาในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากเจ้าอาวาสวัดป่า พุทธพจน์หริพุนชัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดชุมพร ได้บรรยายพิเศษในหัวข้อ จิตวิญญาณนักปกครอง สู่พลังเพื่อแผ่นดิน พื้นที่เข้มแข็ง ประชาชนผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย